สวัสดีครับผม Spirit Rising นะครับผมวันนี้เรามาพบกันนะครับในเรื่องของ ประวัติศาสตร์หรือ History กันสักนิดนึงก่อนเนาะคือพอดีวันก่อนครับผมไปที่ร้านโจวินเทจนะครับ โจวินเทจนี่เป็นร้านกาแฟที่อยู่ตรงเอ่อ ข้างๆนะครับประตูด้านข้างนะครับ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับออกมาที่จะออกมาทางแครายได้นะครับผม ก็ไปเห็น อาร์ หกเก้า เอส ครับนะเราเข้าไปในร้านปั๊บเนี่ย เราก็จะเห็น อาร์ หกเก้า เอส จอดอยู่นะครับสวยงามโดดเด่นเลยนะครับผม ก็ไปเห็นช่วงล่างนะครับ ของ อาร์ หกเก้า เอส นะครับก็เลยคิดว่าเรามาทำคอนเทนต์กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าพี่ๆหลายคนนะครับหรือเพื่อนๆหลายคนที่ ขี่มอเตอร์ไซค์ BMW นะครับหรือโดยเฉพาะในตัว Boxer นะครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยในตัว K เนี่ยก็ในตัวเก่าๆนะครับที่เป็น เค หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เอส นะครับ เค หนึ่งพันสองร้อย แอล ที K จนถึง เค จี ที ในปัจจุบันหรือ เค หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ เค หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เนี่ยนะครับก็มีการพัฒนาเนี่ยมาจาก โช้คหรือ fork นะครับ โช้คอัพนะครับในตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะครับทีนี้ก็มาดูที่มาที่ไปของมันนิดนึงแล้วกันเนาะว่า ว่ามันมาจากไหนนะครับอ่าทีนี้ผมก็ไปหานะครับ ไปหาบทความมานะครับซึ่งบทความนี้น่าสนใจแล้วก็ทำให้เข้าใจง่ายแล้วก็สั้นมากๆเลยครับก็คือเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้วยนะครับเป็นบทความของเจฟ เจฟ ดีนหรือเจฟดีนนะครับเขาเขียนเอาไว้นะในเพจของเขานะครับผม เป็น copyright by Jeff Dean นะครับ อ่า เขาเขียนถึง The Earl Fork Motorcycle นะครับ Earl Forks on Motorcycle ก็คือ ที่มาที่ไปของ Earl Fork นะครับก็คือโช้คแบบเก่าเนี่ยที่เป็นเป็นสามเหลี่ยมนะครับเป็น เขาออกแบบโดย คนอังกฤษนะครับชื่อว่า Ernest Richard George Earls นะครับ นะครับผมก็เดี๋ยวเขาจะเขียนชื่อไว้ด้วยนะครับ เนาะ ก็ เเขาเขียนไว้ว่านะครับ มันเป็นโช้คที่ออกแบบที่มีจุดหมุนเนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับจุดหมุนนะครับก็มีเป็นสามเหลี่ยมมีจุดหมุนอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งตรงเนี้ยจะทำให้นะครับเสถียรภาพเนี่ยของรถเนี่ยนะครับดีขึ้นนะครับคือมันจะไม่ทำให้ คือโดยปกติถ้าเป็นรถในปัจจุบันเนี่ยจะมีองศาคอใช่ไหมที่เต่อกับโช้คนะครับจะเป็นองศาคอใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าโช้คที่เป็น telescopic นะครับหรือ telescopic upside down เนี่ยเมื่อมันเกิดการยุบตัวนี่ครับเราคิดถึงกฎสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับแล้วก็จะมีมุมทุกด้านเท่ากันใช่ไหมครับ เสร็จแล้วพอ ถ้า ระยะด้านหนึ่งด้านใดด้านหนึ่งมันสั้นลงนะครับมันทำให้มุมมันเปลี่ยนพอมุมมันเปลี่ยนปุ๊บระยะฐานที่ข้างล่างก็จะเปลี่ยนด้วยจินตนาการทันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบเนี่ยของนะครับ Earl Forks นี่นะครับนะครับก็คือคุณ Ernest Ernest Richard George Earl เนี่ยนะครับผมที่เขาออกแบบเป็น triangulate นะครับคือเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือจะลดปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับ เนาะ แล้วก็เขาก็พูดถึงที่มาที่ไปนะครับ ของ เอ่อ fork อันนี้หรือโช้คโช้คอัพตัวนี้หรือส้อมอันนี้นะครับคือ fork ก็คือแปลว่าส้อมเนี่ยจริงๆหรือตะเกียบใช่ไหมครับที่เราใช้คำว่าตะเกียบกันจริงๆเขาบอกว่าการพัฒนาอันเนี้ยคือมันพัฒนาเนี่ย จริงๆไม่ได้ใช้รถ บี เอ็ม เท่านั้นนะครับในยุคนั้นก็จะมีรถที่หลากหลายได้ได้ใช้ด้วยอย่างเช่นรถเอ่อ Douglas Motorcycle เนี่ยนะครับก็ได้ใช้ด้วยนะครับ และอย่างในในบทความที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยเขาเขียนว่า Earl Earl Fork เนี่ยนะคือก็คือจะใช้กับรถที่เป็น sidecar นะครับเพื่อจะสามารถที่จะ adjust นะครับก็คือตัวที่เป็นมุมเล็กหรือระยะ trail นะครับคือของ ของรถได้นะครับก็คือคิดว่าน่าจะทำให้รถมันเสถียรมากขึ้นนะครับ เนาะ นะครับ แล้วก็ในบทความเนี่ยนะครับเขาก็จะเขียนต่อมานะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัว เทคโนโลยีเนี่ยหรือว่าหรือว่านวัตกรรมของเขาที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยก็คือ Earl Fork เนี่ยนะครับได้ใช้นะครับ กับรถ บี เอ็ม ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าหก ถึง หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับเนาะจะอยู่ในโมเดลนะครับที่เป็น ทั้งทั้ง ทั้งเอ่อเขาเรียกว่า รถนะครับที่เป็นสองสูบแล้วก็สูบเดียวนะครับในหลายๆโมเดลนะครับก็ตั้งแต่มีตั้งแต่ อาร์ ยี่สิบหก นะครับ อาร์ ห้าสิบ นะครับ อาร์ หกสิบ นะครับ อาร์ หกสิบเก้า อาร์ ยี่สิบเจ็ด อาร์ ห้าสิบ ทับสอง อาร์ ห้าสิบ เอส อาร์ หกสิบ ทับสอง แล้วก็ อาร์ หกสิบเก้า เอส นะครับ อ่าก็ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าหก ถึงปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะก็ใช้โช้คตัวนี้มาตลอด แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับโช้คที่เป็น telescopic หรือระบบน้ำมันเนี่ยนะครับที่มีเป็น oil damping เนี่ยนะครับก็ได้ใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามห้า นะครับใน อาร์ สิบสอง อาร์ สิบเจ็ด มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกคือว่า ผมเชื่อว่าเขาก็คง ต้องการพัฒนาเสถียรภาพให้มันสูงขึ้นนะครับ บี เอ็ม ก็เลยเอาโช้คตัวนี้มาช็อคอัพนะครับคำว่าโช้คก็คือจะพูดผิดไปนะครับคำว่า shock up นะครับก็คือ shock absorber เนี่ยเข้ามาใช้นะครับเนาะซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อย่างอย่างเขาก็จะมีรูปส่งมาเรื่อยๆนะครับในในบทความของเขาเนาะก็เป็น ตัวอย่างของ อาร์ หกสิบเก้า อาร์ หกสิบ ทับสอง นะครับที่ใช้ตัวที่เป็น Earl's Fork นะครับเนาะ ตะเกียบหน้านะครับผม ที่มีจุดหมุนอยู่ด้านหลังล้อนะครับแล้วก็มีแกนที่กระดกขึ้นนะครับ และผมอยากให้สังเกตนะในรูปนะครับเราก็จะเห็นการสะบัดนะฮะ คือ บี เอ็ม เนี่ยนะครับ มีการสะบัดนะครับแล้วก็มีอันเนี้ยผมว่ามัน สุดยอดมากเลยนะ คือเขาให้ความใส่ใจหรือการพัฒนาตั้งแต่ยุคนั้นจริงๆ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คงใช้เทคโนโลยีต่อเนื่องมานะครับ โดยที่ เอ่อเขาจะใช้นะครับในตัวแรกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตามบทความของเขาแล้วกันนะครับ ตัวแรกที่ใช้ A-arm เนี่ยก็คืออยู่ที่ตัว อาร์ หนึ่งพัน อาร์ เอส นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม จะเป็นรถคันแรกนะครับ ที่ใช้ ตัว Telelever นะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ แต่จริงๆตัว ตัวช็อคอัพนี้ไม่ได้ใช้ใน บี เอ็ม เท่านั้นที่บอกคือว่า รถที่เป็นบ็อกเซอร์เนี่ยก็คือมี Ural นะฮะ และจะอ่านเสียงว่า Ural นะครับเป็นรถของรัสเซียนะครับ ก็ใช้ช่วงล่างแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่า ก็คือมีการ adjust หรือปรับไปในรูปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อให้การยืดยุบเนี่ยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนทำให้การไม่เปลี่ยนองศาคอไม่เปลี่ยนระยะเล็กแล้วก็ระยะ trail นะครับนะครับ มันก็ทำให้ ระยะฐานล้อไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเสถียรภาพในการขับขี่ในขณะที่เราเลี้ยวนะครับ เนาะ นะครับก็จะมีภาพที่เขาจดสิทธิบัตรไว้นะครับ เขาก็จดสิทธิบัตรไว้ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นะครับ เนาะ จดสิทธิบัตรไว้นะครับแต่ก็จะมีสิทธิบัตรให้ดูนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือว่า คือการพัฒนาของเขาเนี่ยนะครับ ผมว่ามันมันสุดจริงๆนะ คือ คือเราเราไม่ได้ชื่นชม บี เอ็ม เพราะว่า บี เอ็ม มันเป็นแบรนด์ที่หรูนะครับ แต่เราชื่นชม บี เอ็ม ตรงที่เขาว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มีการพัฒนาเนี่ยนะครับ เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับ เนาะทำให้การขับขี่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ คือพอรถมีการพัฒนา เขาเรียกว่าเทคโนโลยีของการขับขี่ที่สูงขึ้น มันก็ทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับ นั่นผมว่าเป็นเป็นข้อดีมากๆของการพัฒนาเทคโนโลยี แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรารู้แล้วก็ใช้เทคโนโลยีได้อย่างเข้าใจหรือเข้าใจที่มาที่ไปของมันปั๊บเนี่ย เราทำให้เรามั่นใจ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้เข้าใจที่มาที่ไปของมันนะครับ แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากมันได้ เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้มันอย่างไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือว่า บี เอ็ม เนี่ยเป็นรถที่มีเสถียรภาพสูงมากนะครับ ถ้าเราไปเกิน limit แล้วเราไม่เข้าใจเนี่ยแล้วคาดหวังให้เทคโนโลยีช่วยเราอย่างเดียวเนี่ยครับ มันก็คง บางครั้งจะไปจนเกิน limit ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ โอเค ก็เป็นคลิปสั้นๆ ที่หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ Spirit Rising สวัสดีครับ